สวัสดีค่ะพลอยนะคะ วันนี้นะคะพลอยจะมีรถ SUV มาแนะนำให้กับทุกคนนะคะ ไปดูกันค่ะ แชนคันนี้ค่ะ รถคันนี้นะคะเป็นรถ Mitsubishi Pajero นะคะ เป็นตัว GT นะคะ ปี 2012 จดปี 13 นะคะ เป็น SUV ที่ได้รับความนิยมมาก ๆ เลยสำหรับคันนี้เพราะเป็นรถครอบครัวนะคะ ครอบครัวใหญ่ ครอบครัวแบบ คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายคือคันนี้ตอบโจทย์มากๆเลยนะคะ แล้วก็จะมาให้ดูกันว่าคันนี้มีพิเศษขึ้นมายังไงสำหรับในตัว GT นะคะ มาดูกันค่ะ ตัว GT นะคะของเขาตัวนี้นะคะ โคมไฟไฟของเขาจะเป็นโปรเจคเตอร์แล้วนะคะ จะดูโฉบเฉี่ยวขึ้นมาแล้วก็แสงสวยมากๆสำหรับไฟดวงนี้นะคะ แล้วก็มีไฟตัดหมอกเพิ่มมานะคะ ตัวกระจังหน้าของเขานะคะ จะเป็นกระจังหน้าโครเมียมนะคะ แล้วก็มีกระจังหน้าที่เป็นรังผึ้งนะคะสำหรับตัว Pajero คันนี้นะคะ แล้วก็ที่สังเกตได้ชัดเจนนะคะ ของเจ้า Pajero คันนี้ก็จะมี rack หลังคานะคะ เพิ่มขึ้นมานะคะ เพราะเป็นตัว GT แล้วเป็นไง บอกทุกจุดเลยนะคะ ที่เป็นตัว GT แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาดูด้านข้างนะคะ ด้านข้างของคันนี้นะคะแม็กของเขานะคะ จะเห็นได้ชัดว่าเป็นแม็กที่สวยนะคะ ก็คือเป็นแม็กเดิมจากโรงงานนะคะ เป็นแม็กอลลอยขอบ 17 เป็นยางปี 2020 นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันในห้องเครื่องนะคะ ดูจากหน้าเครื่องก่อนเนาะเดี๋ยวพอจะเปิดให้ดูนะคะ มาเปิดกันเลย คันนี้นะคะ มันก็จะเปิดหนักนิดนึงนะคะ มันจะต้องใช้แรงเยอะนิดนึง แต่ว่าเปิดได้ แต่จะแบบหน้าแดงหน้าดำนิดนึงนะมาดูภายในกันนะคะ ว่าหน้าห้องเครื่องสวยกริบแค่ไหนนะคะ ตัวนี้นะคะ เครื่องของเขานะคะจะเป็น DID นะคะ เป็นเครื่อง Common Rail นะคะ เป็นตัว และ 178 แรงม้านะคะสำหรับ Pajero ตัวนี้เพราะเป็นตัว GT นะคะ เครื่องจะ 178 แรงม้าแล้วนะคะ แรงมากๆ แล้วก็ตัวเพจของเจ้า Pajero คันนี้นะคะ อยู่ด้านนี้นะคะ เห็นไหมเอ่ย เรามาดูกันที่หัวน็อตนะคะ หัวน็อตฝากระโปรงนะคะ อยู่เหมือนเดิมนะคะ อยู่ครบไม่มีถอดเปลี่ยนใดๆทั้งสิ้นนะคะ หัวน็อตสวยนะคะ หัวน็อตสวยนะคะ รอยเม็ดเมคอาร์นะคะ ก็ยังมีอยู่ครบนะคะ คานเดิมนะคะ ไม่มีเปลี่ยนนะคะ เม็ดเดิมสวยกริบนะคะ หน้าห้องเครื่องคือสวยมากค่ะ รอยน็อตนะคะ เดี๋ยวแก้มข้างซ้ายนะคะ ด้านนี้อาจจะมี ถอดหัวน็อตนิดนึงนะคะ อันนี้คือบอกกันตรงๆนะคะ แต่ไม่มีชนหนักแน่นอนนะคะ อาจจะมีอาจแกะซ่อมทำสีเล็กน้อยนะคะ อันนี้คือพลอยบอกตรงๆเลยนะดูฝากระโปรงกันนะคะ น็อตฝากระโปรงไม่มีเปลี่ยนนะคะ น็อตหัวเดิมนะคะ แล้วก็แผ่นกันความร้อนอันนี้ก็เดิมนะคะ จากโรงงานฝากระโปรงไม่มีเปลี่ยนนะคะสำหรับคันนี้สวยกริบนะคะ ตรงไหน มีอะไรเกิดขึ้นนี่พลอยบอกหมดเลยนะ คุณลูกค้าจะได้แบบมั่นใจเนาะ เรามาดูกันค่ะ แล้วก็ด้านข้างอย่างที่พลอยบอกว่าตัว GT นะคะแหลกเขาก็จะมีแหลกหลังคา แล้วก็ของปาเจโร่เขาจะมีบันไดนะคะ บันไดคือแน่นหนาแน่นหนึบมาก นี่เป็นไง คือแบบมันทนทานแล้วมันแข็งแกร่งมากๆนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ใครที่จะไปแบบออกป่าทะเลภูเขาน้ำตกคือตอบโจทย์มากสำหรับคันนี้นะ เดี๋ยวจะมาดูที่ประตูแล้วกันนะคะ เอาเลย ด้านในของเขานะคะเดี๋ยวพลอยบอกก่อนว่าจะมีหัวน็อตตัวนี้มันจะโดนไขอย่างที่พลอยบอกว่าแก้มข้างนี้มันโดนแกะไปนิดนึงนะคะ เพราะว่าอาจจะมีซ่อมนิดหน่อย หัวน็อตนะคะ มีรอยมาร์กเหมือนเดิม ประตูไม่มีเปลี่ยนนะคะ ประตูไม่มีเปลี่ยนประตูเดิมนะคะ ซีลเดิม ซีลเดิมนะคะ บอกหมดครบทุกอย่างเลยนะคะ เดี๋ยวจะแกะวันนี้จะยืนนิดนึง คือ เม็ดครบมากเลยนะคะ วันนี้แบบลุยมากเลยอ่ะคุณขา เป็นไงคะคุณขาครบทุกเม็ดนะคะ ครบทุกเม็ด แต่มีกี่เม็ดก็ไปนับ <laughs> วันนี้คือแบบลุยมากเลยอ่ะมากับเจ้าคันนี้ มาค่ะ มาเลยแล้วก็อย่าลืมนะคะกระจกทุกอย่างก็จะเป็นเดิมออกจากโรงงานมิตซูแบบนี้นะคะ สังเกตกระจกไม่มีเปลี่ยนนะคะไม่มีชนถ้าชนกระจกแตกนี่ต้องมีเปลี่ยนแน่นอนอะ น็อตเดิมนะคะหัวน็อตเดิมประตูไม่มีเปลี่ยนจ้าเดี๋ยวเรื่องภายในเดี๋ยวเรามาว่ากันอีกทีนะให้ดูภายในแน่นอนอะ ประตูสวยนะคะอาจจะเห็นได้ไหมว่าตรงนี้เขาจะมี อะไรนะเขาเรียกปะปิ
กันรอย
แผ่นกันรอยนะคะ อันไหนที่เพิ่งเห็นพิเศษก็จะบอกเลยนะ เดี๋ยวมานับเม็ดให้ดูเหมือนเดิม โอ๊ย โดนสายไฟออกมาด้วยนะทุกคน เม็ดก็เรียงกันนะคะเอาเท่านี้ก็พอเนาะ แต่รถพลอยคือรับประกันคุณภาพอยู่แล้วนะคะอย่างที่พลอยเคยบอกไป การันตีเลยนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะคะ ถ้าเกิดมีเราคืนเงินให้เต็มจำนวน 100% เต็มค่ะ ไม่ต้องกลัว แล้วก็จะมาที่ท้ายของเจ้าตัวนี้นะคะ คันนี้นะคะเป็น Mitsubishi Pajero นะคะ แล้วก็มีกล้องด้วย แทนขับขี่ปลอดภัยแน่นอนนะคะ เป็น Pajero Sport นะคะ เป็นไงยังอยู่เดิม ไฟสวยนะคะ ไฟสวยไฟของเขาก็มี ขอบไฟที่เป็นโครเมียมด้วยนะคะ ปึ๊บ ว้าว เดี๋ยวจะขึ้นไปนั่งให้ดูเลยวันนี้ว่ามันกว้างแค่ไหน เบาะมันถูกพับไว้แล้วนะคะ จริงๆ อันนี้ข้างหลังอ่ะมันเป็นเบาะ3ตอนนะคะ คือนั่งได้สบายมากแล้วก็เป็นแอร์ ราวสามช่วงอะค่ะ เนี่ย คือความเย็นนี่ทั่วถึงมากๆเลยนะคะสำหรับแอร์ แล้วก็ภายในนะคะ ดูกว้างขวางนะคะ แล้วก็ใครที่สูงๆอะคือหัวไม่ติดแน่นอนนะ คือนั่งได้จุมาก ขึ้นไปนอนได้เลยนะทุกคน คือใครที่มีลูกนะคะ คืออันนี้พลอยพับเบาะลงไว้ให้แล้ว แต่ว่าเอาขึ้นก็ขึ้นง่ายนะคะ แล้วก็ด้านหลังของเขาอ่ะมีที่วางแก้วให้ด้วยนะคะ มีที่ชาร์จไอ้นี่ด้วยนะ มีที่ชาร์จแบตได้ด้วยนะคะ คือสิ่งอำนวยความสะดวกคือถือว่าครบ แล้วก็เนี่ยพลอยสูง 165 นะคะ หัวไม่ติด มีไฟให้ด้วยนะคะ ด้านหลัง คือ VIP มากๆเลยอะ่ะ ไปเที่ยวป่าถ้าไม่ได้กางเต็นท์ไม่ได้เอาเต็นท์ไปคือคันนี้อยู่ได้แน่นอนค่ะ อ่ะ แล้วก็มาให้ดูนะคะ ตรงนี้ของเขาด้านนี้เป็นไงคะ คืออุปกรณ์ไม่เคยถูกนำมาใช้นะคะ เป็นอุปกรณ์ที่ใช้เปลี่ยนยางนะคะ เดี๋ยวเราจะมาให้ดูยางอะไหล่กันนะคะ ยางอะไหล่เขาจะดูที่ด้านล่างนะคะ มาเลย นี่ไงแทนยางเต็มนะคะ ไม่เคยใช้ดูยังมีขนอยู่เลยเนี่ย <laughs> มานะคะ แล้วก็ตัวน็อตเป็นไงคะน็อต ฝาท้ายนะคะ ไม่มีเปลี่ยนนะคะ หัวเดิมกิบ ไม่มีแกะไม่มีถอด ไม่มีแงะ ไม่มีชนแน่นอนนะคะ ไม่ถูกเปลี่ยน ซีลท้ายยังอยู่นะคะ เนี่ยซีลท้ายยังอยู่นะคะ ซีลเดิมจากโรงงานเลยน็อตเดิมเหมือนเดิมทุกอย่างนะคะ ด้านในของเขาอ่ะเป็นสีครีมจัดได้ว่าสว่างตาแล้วก็สวยมากนะคะสำหรับตัวนี้อ่ะรอยเม็ดเมคอาร์ตนะคะ มันจะมีเม็ดเรียงกันอยู่ตรงนี้นะ ครบกิบนะคะ ภายในสวยนะคะ แผ่นลงมาเลย ท้ายสวยมากๆจบท้ายไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามานั่งกันช่วงข้างหน้า ชุบ แล้วก็ไอตัวปาเจโร่อะตรงเนี้ยเขาอะโป่งอันเนี้ยคือสวยมากเลยนะคะ ตัวที่จับอันนี้ของเขาก็เป็นโพเมียมนะคะกันรอยได้เป็นอย่างดีเลย ไม่ต้องกลัวว่าเล็บจะแบบไปข่วนนะคะ สะดวกสบาย เดี๋ยวให้ดูรอยกันเดี๋ยวหนูค่อยนั่งให้ดูนะคะ เดี๋ยวพลอยค่อยนั่งให้ดูอะแกะให้ดูก่อน ชึบชึบ ต้องโยกหน่อยนะ เพราะมันแน่นมากเลยค่ะ มาดูกันเลยค่ะ นี่เม็ดเรียงกันกริบเย้ย โอเคเนาะ มานั่งให้ดูไหนๆก็ไหนๆแล้วนะคะ ก็คือกว้างนะคะเบาะ ภายในกว้างนั่งสบายเดินทางไกลคือคันนี้ ตอบโจทย์มากๆนะคะ ถ้าเกิดใครที่กำลังหารถครอบครัวใช้คันนี้ดีมากเลยนะคะ คุณขา แล้วก็มาดูที่หัวน็อตนะคะ ฝั่งนี้เลย นี่หัวน็อตนะคะ หัวน็อตเดิมนะคะ ประตูไม่เคยเปลี่ยนมานะคะ ไม่มีโดนชนแน่นอน หัวน็อตมีรอยเหมือนเดิม มีรอยมาร์กจากโรงงานนะคะ ภายในกว้างสบายนะคะ คุณขา คุณจะตีลังกายังไงกันก็ได้ อยู่ตรงเนี้ย คือดีนะคะสำหรับปาเจโร่คันนี้ มา ถ้าเกิดเป็นผู้หญิงขับคันนี้นะ มันก็จะดูแบบแบดบอยมากๆเลย มาดูกันค่ะ เดี๋ยว ให้ดูหัวน็อตหรือดูนี่ก่อนอะ ให้ดูแบบนี้เลยนะทุกคน เรียงกันครบ เรียงกันสวยนะครับ หัวน็อตเดิมนะคะ หัวน็อตเดิม หัวน็อตเดิมไม่มีเปลี่ยน ปึ๊บปึ๊บ มันอาจจะใส่ยากเลยนะคะ เพราะว่ามันไม่ค่อยได้ถอด มันไม่เคยได้ถอดอะ ภายใน มาที่ภายในกันนะคะสำหรับตัว GT ตัวนี้นะคะ ที่พิเศษของเขานะคะ จะอยู่ที่พวงมาลัย ตัวนี้นะคะจะมีด้วยแอร์แบ็กด้วยกันอยู่ 2 ลูกนะคะ ที่คนขับ 1 แล้วก็ ที่คนนั่งด้วยอีกหนึ่ง แล้วก็มาดูภายในของเจ้า Pajero Sport ตัว GT คันนี้นะคะ ว่าเขาพิเศษยังไงค่ะ ก็จะสังเกตได้ชัดเลยนะคะ ว่าคันนี้ของเขานะคะ สปอร์ตมากๆ คือที่พวงมาลัยของเขานะคะ จะมี ปุ่มนะคะที่ล็อกความเร็วนะคะสำหรับคนที่เดินทางไกลนะคะ ไม่ต้องขับขี่และแบบเมื่อยๆนะคะ สามารถล็อกความเร็วที่ตรงจุดตรงนี้ได้นะคะสำหรับ cruise control นะคะ ด้วยการเซต เริ่มกดที่ on ก่อนนะคะ หน้าจอมันก็จะขึ้นเป็น cruise แล้วนะคะ แล้วเราก็จะมาเซตนะคะ เพื่อที่ล็อกความเร็วของเราให้ได้คงที่อยู่ตลอดโดยที่เท้าเราไม่ต้องเหยียบนะคะ เวลาเราขับทางไกลจะได้ไม่เมื่อยนะคะ ถ้าเกิดเราต้องการจะออกเราจะไม่ใช้ระบบนี้แล้ว เราก็แค่ cancel นะคะ คือใช้ง่ายมากๆเลย cancel แล้วก็ off นะคะ สำหรับปุ่มนี้ แล้วก็ที่พิเศษของเขาอีกก็จะมีตัว shift นะคะ shift control นะคะ ตรงนี้เพิ่มมานะคะ สามารถปรับเปลี่ยนเกียร์ตรงนี้ได้โดยที่มือไม่ต้องมาอยู่ที่ตรงนี้นะคะ พิเศษไหมสำหรับคันนี้ แล้วก็ ที่นั่งของเขานะคะ ก็จะพิเศษมาก เพราะว่าจะมีแบบนี้นะคะ สามารถปรับแบบไฟฟ้าแบบนี้ได้เห็นไหมทุกคน แค่กดนะคะ นี่ไม่ได้เลื่อนอะไรเลยนะ นี่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวพลอยจะปรับมาก่อนนะ แล้วเดี๋ยวจะได้เห็นว่าตรงที่พิงนะคะ สามารถปรับได้เหมือนกัน เดี๋ยวดูกัน นี่ไง ปรับนอนได้ แล้วก็ปรับขึ้นได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูอีกด้านหนึ่งนะ คือใช้งานสบายมากนะคะสำหรับคันนี้นะ มาดูกันนะคะ ว่าภายในของเขามีอะไรฟังก์ชันอะไรเพิ่มขึ้นมาอีก มาค่ะ ภายในก็กว้างนะคะ ช่วงหน้ากว้างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัว คอนโซลหน้าของเขาก็ save พื้นที่เหมือนกันนะคะ ไม่ได้ เยอะอะไรมากมายนะคะ เป็นประหยัดพื้นที่เข่าไม่ติดแน่นอนนะคะสำหรับใครที่ตัวสูงนะคะ เพราะว่าสำหรับพลอยยังไม่ติดเลยนะ ไม่ติดเลยนะคะ นั่งสบายมากนะคะ ขับขี่ทางไกลก็คือสะดวกสบายแน่นอนนะคะ ด้านกลางนะคะ คอนโซลกลางของเขาก็จะมีแอร์นะคะ อยู่สองข้างเย็นฉ่ำมีจอนะคะ ซึ่งถ้าเกิดใครที่ใช้สมาร์ทโฟน Android อะไรก็คือสามารถเชื่อมต่อบลูทูธกับจอตรงนี้ได้นะคะ ส่วนแอร์ของเขาก็จะเป็นดิจิตอลแล้วนะคะ ตัวนี้ก็เป็นเกียร์ออโต้นะคะ มีที่วางแก้วอะไรให้2แก้วนะคะ เรียบร้อยมีที่เก็บของให้เล็กน้อยนะคะ ถือว่าตอบโจทย์นะคะคันนี้มีที่ ใส่แว่นด้วยเหมาะกับคนผจญภัยจะต้องมีแบบแว่นตากันแดดเนาะ แล้วก็เบาะอีกข้างหนึ่งของเขานะคะ ก็สามารถปรับได้อีกเหมือนกัน นี่เดี๋ยวปรับให้ก่อน เห็นไหมเนี่ย นี่นะ ปรับได้หมดเลย สบายมาก อย่าเพิ่งนอนค่ะ อย่าเพิ่งนอนค่ะคุณขา โอเค สวยนะคะ ภายในของเขาเป็น three tone ด้วยนะ three tone มีดำเทาครีมนะคะ ตัดกันได้สวยแล้วก็สว่างตามากๆสำหรับคันนี้นะ มาเดี๋ยวพลอยจะมาเฉลยว่าคันนี้ราคาเท่าไหร่นะคะ เจ้า Pajero GT คันนี้ มาเลย เป็นยังไงบ้างคะสำหรับ Pajero คันนี้ซึ่งเป็นตัว GT แล้วมันมีจุดเด่นและพิเศษยังไงนะคะสำหรับใครที่หารถ SUV 7 ที่นั่งอยู่นะคะ Mitsubishi Pajero คันนี้นะคะ ตัว GT ปี 2012 จด 13 นะคะ ก็มีหน้าตาแบบนี้นะคะ แล้วพลอยก็รีวิวให้ดูทั้งภายในและภายนอกไปแล้วนะคะสำหรับใครที่ชอบเจ้าคันนี้นะคะ ก็อย่าลืมนะคะ กดติดตามเพจร้านไว้ให้พลอยหน่อยนะคะ แล้วก็กด Subscribe กดติดตามไว้ให้พลอยเป็นกำลังใจที่จะทำคลิปต่อไปนะคะ และราคาที่พลอยจะบอกต่อไปนี้นะคะ เจ้า Pajero คันนี้นะคะ ปี 2012.13 ย้ำอีกครั้งนะคะ ราคาเพียง 499,000 บาทนะคะสำหรับใครที่ดูมาจาก YouTube ให้ราคานี้ไปเลยนะคะ 499,000 บาท ผ่อนเพียงเดือนละ 1,500 บาทเท่านั้นค่ะ สำหรับวันนี้นะคะพลอยขอขอบคุณมากนะคะ ถ้าเกิดคลิปนี้นะคะ ผิดพลาดยังไงต้องขอโทษด้วยนะคะ แต่ทุกอย่างนะคะ คุณภาพแน่นอนนะคะ บ๊ายบาย